อ๋อติดขาฮะ
โอ้ไม่เป็นไรเหรอพี่ ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด พักกันนอนพักกันพี่นอนพักกันนอนพักกัน พี่แฝนพักได้เปล่า ไม่แฝน
ติดภายในติดภายในโอ้โหตาแตกเลย
รถสิบล้อสิบแปดล้อเข้าภายในเมือง รถรถนี่ไปไปพระบาทแล้วแล้วสาเหตุอะไรเข้ามาเนี่ย
เสียหลักพุ่งเข้ามาที่นี้
ไม่แน่ใจต้อง
รถพ่วงสิบล้อเสียหลักพุ่งเข้ามาชน
มาทางตรงนี่แหละ
มาด้วยกัน
ไม่ รถมาทางตรงแต่ รถพ่วงอ่ะมันรัวเสียหลักแท่ง barrier กระจายมาเนี่ย
รถพ่วงมาอย่างนี้
ครับ
สวนสวนสวนกันมาสวนกัน
ครับ
อ่า แล้วแล้วไงฮะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบพอดีน้อง
เราไปลพบุรี
ครับผมจะไป
ลพบุรีแล้วนี่รถสิบล้อจะขับไปสลีเหมือนกันเถอะ
ครับประมาณนี้
แล้วสวนกันเราก็ไม่รู้
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันมันเป็นเลนเขาทำให้ สวนกันได้ใช่ใช่
ให้ให้อ่าใช่ แล้วอย่างนี้เราใครผิดใครถูกเรายังไม่รู้ว่าไอ้สิบล้อมาไง
โอ้โหสิบล้อยังไงก็ผิดครับ
มามาไงมาไงสิบล้อมาไง
สิบล้อมาทางตรงนี้ไงมาเสียหลักมานี่
เออแล้วไง อ๋อเสียหลักมาชนใช่ไหมอ๋อแล้วนี่เราบรรทุกบรรทุกอะไรฮะเนี่ย
ครับ อะ
บรรทุกอะไร
จะไปเข้าโรงงานครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกรถอะไรฮะ
รถแช่เนี่ยฮะ
อ๋อรถแช่ทึบตอน อ๋อออกบ้านจะไปโรงงาน
ครับผม
ที่ไหนไปไปที่ไหน
อยู่คากิ้วเนี่ยครับพระบาทเนี่ย
อ๋อจะไปพระบาทไปรับของว่าเนอะอ๋อเลยเกิดอุบัติเหตุซะก่อนมาเขาน้องมาอีกคน
ครับผม ครับ คนเดียวคนเดียว